พันชันถาวร
เอาแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูครับเรือคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อไปใครจะอยู่ใครจะไปเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีกันมาแล้วท่านผู้ชม
ลงไหมครับสุพันธ์พี่สุพันธ์นะครับ อธิสารยินดีรำ พงสุวรรณยุรำ
เรือแพ้เพศ30 ฝีพายผ่าน10 ทิศกับธิดาจันเจ้าดูตอนต่อไปครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบน้ำแตกกระซาซาเสด็จกระจายกลายเป็นหมอกในขณะนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายใครจะอยู่ใครจะไปติดตามดูดีๆครับท่านผู้ช
เอกลักษณ์ยินดีรำ ชนินเพ็งทองดี ลงไหมครับไม่ลงนะครับสาครทักช่างรำ
คู่ขี้สูสีดูยังไงก็คู่ขี้สูสีกันเหมือนเดิม
ม
จักรพันธ์งามเลิศ
นะครับเพราะว่าผ่าน 10 ทิศพี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษเมืองปราสาทหอมหอมก็เทียมดีวันนี้เจอบี้กับผีน้องนู่นแล้วครับธิดาจันเจ้าเอาเลยไว้ของกินขนาดแต่ใส่กันจะได้ที่มาตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายไม่มีใครยอมใครผ่าน10
อนุพงษ์บุญสา สมพรชันถาวร ลงไหมครับสมพร ไม่ลง bye bye เลยครับประพันธ์บุญเติม
ทิศก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆวันนี้จะยอมหรือไม่ยอมเพราะว่าธิดาจันเจ้าชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เป็นรอบกับสายน้ำผ่าน 10 ทิศจะตีตื้นคืนมาได้หรือไม
สงกรานต์มีแก้ว ดาราชุมแสง สรวิ่ทย์คำชัย
เอาละครับถือว่าไม่ธรรมดาแล้วดูดีๆอาจจะมีเฮก็ได้ว่ายังไงผ่าน10 ทิศโอ้ยไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง10ทิศเที่ยวนี้ไปเทียบเที่ยวที่ 12เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วแม่ไม่ธรรมดาใส่กันมาเต็มๆใส่มาเข้มเรียกว่าทิ้งห่างกันมาทีเดียวเรียกไอ้ทิ้งห่างมาจะออกแม่รอฉันด้วยรอหน่อยรอหน่อยถ้ารักแล้วต้องรอหน่อยจ้า
ไม่ลงนะครับ อโนไทยบุญยวง ไม่ลงธีรยุทธคำสุวิทย์ วัชระสีทอง ลงไหมครับวัชระ ปรเมศ เด็กน้อยตัวเล็กๆปรเมศ
เอาละครับท่านผู้ชมรอไม่รอกันร้อยกันดูแล้วครับผ่านได้ไม่ได้ก็ต้องถามธิดาอาจารย์เจ้าก่อนคู่นี้ไม่ธรรมดาแล้วใส่กันมาแบบเสดอเสดอหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไป
คุณสรายุทธ โยกรำ โอเคครับ ทีมเรือของท่านเห็นโพยเห็นมาตรฐานและขอชื่นชม ขอให้มาตรฐานของท่านเกิดขึ้นกับเรือสีสตึก
ใครจะไปใครจะอยู่เริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มสีใส่เกียร์สี่บดบี้จี้กันไปใส่เกียร์ห้าผงขาแท้ระเบิดเป็นไฟท่านผู้ชมใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วตอนนี้ดูดีๆธิดาอาจารย์เจ้าเริ่มขยับหนีมาแล้วตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงผ่านสิบทิศจะจี้ทันหรือไม่ทันสุดท้ายก็ปล่อยให้เรือไหล
รับถ้วยรางวัลกับเทศบาลอำเภอสตึกให้จบได้ขอให้ทีมเรือสีสตึกโชคดีโชคดีตลอดไปครับ
ไหล ไหล สุดท้ายก็พรว
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้น
ครับก็ขอทักทายสวัสดีเทพธรรมรัตน์ไทยน้ำทิพย์สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้เป็นเช้าที่สดใสจริงๆสำหรับทีมเรือเทพธรรมรัตน์ถึงแม้จะเดินทางมาไกลจากจังหวัดปทุมธานี
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือประเภทชายเล็ก 30 ฝีพาย
แต่เมื่อประชันแข่งได้รับชัยชนะเชื่อว่าความห่างไกล
ประเภทรอบสลับล่องน้ำ ระหว่างผ่า 10 ทิศ
ไม่ได้เป็นปัญหาหรือไม่ใช่อุปสรรคอันใดเลย
กับธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์ผลการแข่งขันครับ คณะกรรมการตัดสินให้
นะครับฉะนั้น เช้านี้
เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินเป็นธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
ให้ เราได้ร่วมกิจกรรมภารกิจตรงนี้ด้วยความโชคดีนะให้ได้รับชัยชนะเช่น
จากนี้ไปมาดูเที่ยวที่ 72